นี่คือ 3 อาหารเสริมสร้างกล้ามที่คุณต้องการเท่านั้นครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึง 3 อาหารเสริมครับ ที่ไม่ว่าใครก็ตามครับที่ต้องการที่จะมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม แล้วก็มีขนาดที่เพิ่มมากขึ้นครับผม คุณจะต้องใช้มันเป็นหลักโอเคไหมครับผม คือพูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมือนไปสรรหาอะไรที่มันวิลิศมาหลาแบบเป็นกลูตามีน L-arginine หรืออะไรที่แบบมัน บ้าบอคอแตกเอางี้ดีกว่านะครับผม แต่มันมีเพียง 3 อย่างนี้เท่านั้นครับ ที่จะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมหาศาลจริง ๆ และพูดเลยว่าประหยัดงบคุณมากๆครับผมนะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผม ผมต้องขอขอบคุณทาง Home Fit 2ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับ ที่ Home Fit 2 มีอุปกรณ์ที่คุณเลือกสรรมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผม ที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit 2คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit 2ครับผมสำหรับผมนะครับ Home Fit 2ถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit 2ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับมาทีนี้เรามาคุยกันเรื่อง 3 อาหารเสริมครับที่สายอาหารเสริมทุกคนอยากจะฟังแน่นอนครับผมนะครับนั่นก็คือเป็นอาหารเสริมที่ช่วยทำให้เราสามารถสร้างกล้ามได้นั่นเองครับผมมาในอย่างที่1ครับผมก็คือตัวของเวย์โปรตีนนั่นเองครับในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็น whey protein concentrate whey protein isolate hydrolysate พวกนี้นะครับผมเป็นเวย์โปรตีนที่ช่วย ทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อด้วยกันทั้งสิ้น แต่ต้องบอกก่อนครับผมสำหรับสาย clean สายที่แบบเหมือนต้องการที่จะคุมแคลอรี่แล้วก็ต้องการสร้างกล้ามเนื้อที่มีคุณภาพจริงๆครับผมการกิน whey isolate ครับจะเป็น option ที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้บนโลกใบนี้แล้วโอเคไหมครับผมการกิน whey hydrolyze หรือว่า whey hydrolysate เนี่ยจริงๆก็ work นะครับผมมันเป็นเวย์โปรตีนที่ดูดซึมเร็วมาก แต่มันจะเหมาะกับคนที่แพ้นมมากๆแค่นั้นเองครับดังนั้น whey isolate ครับผมครับจะเป็นเหมือน staple เลยจะเป็นตัวหลักเลยที่ช่วยทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ครับผมจริงๆมีงานวิจัยที่เยอะมากที่ยืนยันว่าตัวของเวย์โปรตีนครับช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อหลักๆ แล้วครับผมในตัวของเวย์โปรตีนจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมด 9 ตัวด้วยกันครับผมซึ่งผมพูดเลยว่ามันมีเหมือนกับที่มีในเนื้อสัตว์นั่นแหละนะครับแต่ว่าจะมี 3 ตัวหลักๆ ที่ตัวของเวย์โปรตีนจะมีเด่นๆนั่นก็คือตัวของลูซีนไอโซลูซีนแล้วก็วาลีนนั่นเองครับผมนั่นก็คือตัวของ BCAA หรือว่า Branch Chain Amino Acid นั่นเองครับผมในตัวของ Branch Chain Amino Acid ครับผมตัวของ L-leucine ครับจะเป็น กรดอะมิโนตัวหลักที่ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผมเวย์โปรตีนก็คืออาหารเสริม และอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมครับผม เราไม่สามารถที่จะนำมากินเป็นอาหารหลักได้ ดังนั้นเวย์โปรตีนจะมีบทบาทที่สำคัญกับเราอย่างมาก ในจังหวะที่เรายุ่ง ในจังหวะที่เราไม่มีเวลา หรือในจังหวะที่เรียกว่าเราไม่สามารถที่จะเคี้ยวได้แล้ว คือกรามจะแตกแล้วโค้ชต้องกินไก่วันละโลอย่างเงี้ยนะครับผม คือพูดเลยว่าถ้าหลาย ๆ คนที่แบบตัวใหญ่หน่อยครับผมจะต้องกินเนื้อสัตว์เนี่ยตกเฉลี่ยวันละประมาณ 700-800 กรัม หรือว่า 1 กิโลกรัมอย่างนี้ครับผม บางทีคือเหนื่อยกับการกินเหนื่อยกับการที่แบบว่าจะต้องมาเคี้ยวหรือว่ามาแบ่งเวลาในการกินครับ ดังนั้นเวย์โปรตีนจะเป็นตัวช่วยส่งเสริมให้เราสามารถ hit requirement หรือว่าได้รับตัวของสารอาหารประเภทโปรตีนที่มากเพียงพอแล้วก็เท่ากับที่เราต้องการได้นั่นเองครับผม แต่สูตรในการกินเวย์โปรตีนครับผมคือ การที่เราจะกินอาหารเสริมครับ เราจะสามารถใส่ในส่วนของอาหารเสริมเนี่ยเข้าไปในสารอาหารของเราได้ อยู่ที่เพียงแค่ 30% เท่านั้นครับผม สมมุติว่าคุณจะต้องกินโปรตีนเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 100 กรัมใช่ไหมครับ เราสามารถทานอาหารเสริมประเภทเวย์โปรตีนเข้าไปได้อยู่ที่ 30 กรัมต่อวันนั่นเอง ดังนั้นครับผมครับก็ให้หาปริมาณของโปรตีนของตัวเองมาว่า ตัวเองต้องกินโปรตีนวันละเท่าไหร่ และถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสอดแทรกตัวของเวย์โปรตีนเข้าไปได้ครับผมก็สอดแทรกเข้าไปได้อยู่ที่ 30% ก็จะเป็นปริมาณที่สวยงามมากๆสำหรับการที่เราจะใช้อาหารเสริมเป็นตัวช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับผมนี่คืออาหารเสริมอย่างที่1เนาะนะครับอย่างที่2ครับผมนะครับผมว่าหลายคนไม่เชื่อหูว่าเฮ้ยไอสิ่งนี้เหรอวะมันช่วยสร้างกล้ามนะครับสิ่งนั้นคือคาเฟอีนนั่นเองครับผมหลายคนบอกว่าอะไรโค้ชให้ไปกินกาแฟอะไรอย่างงี้หรือว่าให้ไปกินคาเฟอีนมันเป็นสารอาหารประเภทช่วย burn ไขมันไม่ใช่เหรอ burn fat ไม่ใช่เหรอผมต้องบอกงี้นะครับผมคาเฟอีนนะครับในการกิน pre workout หลายๆยี่ห้อครับผมนะครับซึ่งเป็นตัวที่เรากินเพื่อให้เรามีแรงใช่ไหมที่เราจะสามารถไปฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม มันจะมีตัวของคาเฟอีนอยู่ด้วยนะครับซึ่งคาเฟอีนจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นระบบประสาทนะครับผมทำให้ระบบประสาทของเรามีความตื่นตัวเพิ่มมากขึ้นทำให้เรามีพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นมีความทนทานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นการที่เรากินคาเฟอีนในที่นี้นะครับคือกินตัวของอาหารเสริมประเภทคาเฟอีนเข้าไปนะครับจะช่วยทำให้เรามี performance ในการฝึก weight training ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆเลยครับผมหลายคนคือกินกาแฟดำนะครับผมก่อนที่จะฝึก weight training เนื่องจากว่าเสพติดการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย feel ดีว่ะเฮ้ยรู้สึกว่าเราเล่นดีแล้วก็เรารู้สึกว่าเรามีเรี่ยวมีแรงเรารู้สึกว่าตื่นตัวจากการที่เรากินกาแฟดำใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารประเภท pre workout ที่มีตัวของคาเฟอีนอยู่ด้วยครับผมหรือว่าในเมืองนอกนะครับเขาจะมีอาหารเสริมประเภทแบบเป็นคาเฟอีนเลยเป็นเม็ดๆเลยนะครับผมให้เรากินครับโดยปริมาณการกินคาเฟอีนต่อ1 workout ครับผมนะครับต่อ 1 วันอยู่ที่ประมาณ 300-400 มิลลิกรัมเท่านั้นเองครับผมก็จะช่วยทำให้คุณมี performance ที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีศักยภาพทางกายที่เพิ่มสูงขึ้นจากการที่กินคาเฟอีนครับผมมันจะทำให้การฝึก weight training ของคุณมันจะเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นซึ่งเราก็รู้กันอยู่ครับผมนะว่าถ้าเราฝึกได้เข้มข้น เราสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า microscopic tear หรือว่ารอยปริฉีกบนตัวของกล้ามเนื้อของร่างกายของเราเนี่ยได้เพิ่มขึ้น ซึ่งมันเป็นโอกาสที่เราจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เพิ่มขึ้นจากการที่ร่างกายมันมีการฟื้นตัวนั่นเองครับผมดังนั้น ตัวของคาเฟอีนเหมือนจะไม่เกี่ยว แต่โคตรเกี่ยวเลยแหละ เนื่องจากว่ามันทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการฝึกที่ดีมากขึ้น คุณภาพของการฝึกของคุณดีมากขึ้น ยิ่งคุณมีคุณภาพของการฝึกที่ดีมากขึ้นนะครับ มันจะยิ่งทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมากขึ้นนั่นเอง อันนี้คืออยากบอกไว้เลย นี่คืออาหารเสริมอย่างที่ 2 ครับผม และอย่างที่ 3 ครับผมนะครับ ขาดไม่ได้เลยนี่คือพระเอกของการสร้างกล้ามเนื้อเลยครับ นั่นคือตัวของ creatine monohydrate นั่นเองครับผมจริงๆเนี่ยตัวของครีเอทีนเนี่ยนะครับผมเป็นที่ยอมรับในทางวิทยาศาสตร์มานานมากแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับผมเพราะว่าครีเอทีนนะครับถ้าเกิดว่าเรากินเป็น supplement เข้าไปนะครับจะช่วยทำให้เรามีพละกำลังที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับและที่สำคัญคือมันช่วยทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นในระหว่างเซตนะครับจริงๆเนี่ยมันมีงานวิจัยที่ชี้ชัดเอาไว้ถึงศักยภาพของตัวของครีเอทีนโมโนไฮเดรตว่ามันช่วยอะไรได้บ้างครับผมซึ่งเป็นงานวิจัยของ Medicine and Science in Sport and Exercise นะครับผมซึ่งเป็นงานวิจัยที่ทำการทดลองกับคน 2 กลุ่มครับ กลุ่มหนึ่งคือกินครีเอทีนครับผมกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกินพวก placebo ก็คือตัวของยาปลอมนั่นเองคือแบบเหมือนกินของหลอกเข้าไปนะครับเหมือนประหนึ่งว่าเฮ้ยเขากินครีเอทีนด้วยนะครับใช้เวลาในการทดลองครับผมนะครับโดยการฝึก weight training ทั้ง 2 กลุ่มครับผมนะครับหลังจากที่ทดลองเสร็จไปแล้วครับผมพบว่านะครับในกลุ่มที่กินครีเอทีนครับมีพละกำลังที่เพิ่มสูงขึ้นมากกว่ากลุ่มที่ใช้ยาปลอมก็คือตัวของ placebo นั่นเองนะครับ และผลลัพธ์ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับผมพบว่าในกลุ่มที่กินครีเอทีนนะครับผมเป็นประจำในทุกๆวันครับสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่กินครีเอทีน เพิ่มขึ้นถึง 2-3 เท่าคือเรียกได้ว่ามีผลในเรื่องของพละกำลัง และก็มีผลในเรื่องของการอัตราของการสร้างกล้ามเนื้อด้วยครับผมดังนั้นครีเอทีนถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยแหละสำหรับคนที่ฝึก weight training ครับผมเพราะว่ามันช่วยทำให้เราสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็มีพละกำลังที่เพิ่มสูงขึ้นได้ และที่สำคัญเลยครับตัวของครีเอทีนโมโนไฮเดรตครับผมครับ จะไปยับยั้งโปรตีนที่ชื่อว่าไมโอสเตตินที่อยู่ในกล้ามเนื้อของเราครับผมซึ่งตัวของไมโอสเตตินจะไปยับยั้งการสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายของเราเนื่องจากว่าร่างกายของมนุษย์เราไม่ต้องการมีกล้ามเนื้อเยอะใช่ไหมครับมันเลยมีตัวของไมโอสเตตินอยู่ในตัวของกล้ามเนื้อของเรา แต่การที่เรากินครีเอทีนโมโนไฮเดรตเข้าไปครับผมนะครับในที่นี้คือกินเพียงแค่วันละ 3 ถึง 5 กรัมเท่านั้นนะครับผมจะช่วยทำให้เราสามารถยับยั้งการทำงานของโปรตีนที่ชื่อว่าไมโอสเตตินตัวนี้ได้ และทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นได้ อย่างมีอิสระนั่นเองครับ แต่สูตรการกินครีเอทีนที่เจ๋งจริงๆนะครับผมก็คือการที่เราทานครีเอทีนนะครับผมก่อนที่เราจะออกกำลังกายเป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงครับเพื่อให้เราสามารถฝึกได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็ฝึกได้อย่างเต็มที่นั่นเอง และหลังจากที่เราฝึก weight training เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมให้เรากินครีเอทีนอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้ร่างกายสามารถที่จะสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็สามารถฟื้นฟูได้อย่างอิสระมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองจากการที่มันไปยับยั้งตัวของไมโอสเตตินนั่นเองครับผมดังนั้นผมบอกเลยว่าอาหารเสริมนะครับผม 3 ตัวนี้นะครับเวย์โปรตีนนะครับผมตัวของคาเฟอีนแล้วก็ตัวของครีเอทีนโมโนไฮเดรตครับผมครับถือว่าเป็นเพื่อนของเราเลยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับผมไม่มีตัวอื่นอีกแล้วนะผมบอกเลยครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับคนที่เรียกว่าเฮ้ยไม่รู้จะไปหาไอตัวของคาเฟอีนจากไหนไม่รู้จะไปหาตัวของครีเอทีนจากไหนคือแบบขี้เกียจกินหลายอย่างครับผมวันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆมานำเสนอครับผมเป็นสิ่งนี้ครับนี่สิ่งนั้นคือ BU7 นั่นเองครับผมครับ BU7 ครับเป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นภูมิใจมากที่สุดเนื่องจากว่าเป็นส่วนหนึ่งครับผมที่ช่วยในการพัฒนาตัวของ BU7 ตัวนี้ครับผมครับซึ่งพูดเลยว่าในตัวของ BU7 ครับมีส่วนผสมของ Green Coffee Bean ครับผมซึ่งมีตัวของคาเฟอีนอยู่ในนั้นนะครับมีส่วนผสมของสารสกัดจากชาเขียวนะครับมีส่วนผสมของสารที่ชื่อว่า S7 ซึ่งทำให้ร่างกายได้รับตัวของไนตริกออกไซด์ที่เพิ่มสูงขึ้นครับผมซึ่งไนตริกออกไซด์จะมีบทบาทในเรื่องของการที่ทำให้หลอดเลือดของเรามีการขยายตัวออกมาครับผมทำให้มันมีความ relax เพิ่มมากขึ้นดังนั้นเมื่อตัวของหลอดเลือดของเรามันขยายตัวครับการส่งต่อเลือดและก็ออกซิเจนเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเด่นในเรื่องของการเพิ่มพละกำลังความทนทานและช่วยในเรื่องของการส่งสารอาหารเข้าสู่กล้ามเนื้อของเราทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับผมและที่สำคัญคือในตัวของ BU7 ครับผมมีครีเอทีนโมโนไฮเดรต5 กรัมต่อ1 serving ครับผมคือพูดง่ายๆว่ามันช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราได้อย่างสุดยอดนั่นเองคือมันทั้งเพิ่มพละกำลังครับผมทำให้เราสามารถยับยั้งตัวของไมโอสแตตินได้และทำให้เราสามารถเผาผลาญไขมันได้ด้วยครับผมจากการที่เราได้รับคาเฟอีนและตัวของคาเฟอีนจะช่วยกระตุ้นทำให้เรามีการฝึกที่เข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวของ BU7 นะครับผมเป็นตัวช่วยของคุณในเรื่องของการฝึก weight training ครับผม ผมบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยที่เจ๋งจริงๆครับผมเนื่องจากว่ามันไม่มีแคลอรี่เลยมี0กิโลแคลอรี่นั่นเองครับและที่สำคัญมีรสชาติอร่อยมากเป็นรสสตรอเบอรี่ครับผมนะครับเพียงแค่แช่เย็นนะครับผมแล้วก็ คือแบบฉีกซองเปิดกินเข้าปากเลยคือแบบโหยโคตรอร่อยไม่ทำให้อินซูลินหลั่งแต่ว่ามีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้ออย่างเต็มที่และมีสารอาหารที่ช่วยทำให้คุณสามารถฝึกได้หนักมากขึ้นด้วยครับผมนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่มีตัวของ BU7 นะครับผมไว้เป็นตัวช่วยครับผมเพียงแค่พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปและโค้ชปูน่าจะติดต่อกลับไปทันทีครับผมพร้อมกับโปรโมชั่นเจ๋งๆเนาะนะครับดังนั้นครับผมนะครับผมบอกตรงนี้เลยว่าอาหารเสริมนะผมทั้ง3ตัวนี้นะครับจะเป็นหัวใจหลักในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อของคุณนะครับมันจะมีตัวอื่นอีกที่เป็นกระยิบกระย่อยกระจุกกระจิกเยอะแยะมากมายครับผมนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะ limit ตัวของอาหารเสริมเพราะว่าเราไม่อยากที่จะได้รับสารตกค้างที่มากเกินไปครับผมให้ limit ไว้ที่แค่เท่านี้แหละคือ3อย่างซึ่งทั้ง3อย่างมีความ clean อย่างมากคือมันไม่สามารถที่จะตกค้างในร่างกายของเราได้เลยนั่นเองครับผมเพราะมันจะถูกนำไปใช้ใน system ของร่างกายของเราและช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้ออย่างจริงจังนั่นเองครับผมก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ